ยางกันอีกแล้วนะครับ หยุดเป็นเดือนนะครับ ฝนตกไม่ได้กรีดนะครับ ปุ๋ยไม่ใส่นะครับ 2 ปีแล้วนะครับ ไม่มีน้ำยางเลย กรีดต่อนะครับ กรีดต่อนะครับ ไอ้คนกรีดนี้ละเอียดจังนะครับ <laughs> หวังจะได้สักต้น ต้นนี้ต่อนะครับ โยกดีไหมนะครับ ต้นนี้นะครับ ไปต้นอื่นต่อ ติดตามคนกรีดยางนะครับ ดูนะครับที่ใส่ยากันยุง นี่คือคนหัดกรีดนะครับ 2 เดือนเป็นแล้วนะครับ ระวังลิ้นด้วยนะครับ <laughs> บ้านเราเขาเรียกท่อนะครับ แต่ที่นี่เขาเรียกลิ้น วิดีโอวันนี้จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่ดูจนจบ